ถ้าพูดถึงอัญมณีก็ต้องที่นี่เลยนะครับ จันทบุรีนครแห่งอัญมณีของภาคตะวันออกนะครับ นครที่แวววับไปด้วยสีสันของอัญมณีทำให้ผมเนี่ยตาพร่าไปหมดเลยละครับ
อยากได้อ่ะ
นี่เห็นนี่ป่ะที่อยากได้เนี่ยรู้หรือเปล่าว่าทำไมอัญมณีถึงราคาแพง แล้วก็รู้ไหมว่าทำไมถึงต้องเป็นที่จันทบุรี
ก็ก็แค่อยากได้อ่ะไม่รู้อ่ะ
เอางี้ดีกว่าตามพี่มาเดี๋ยวพี่พาไปทำความรู้จักกับอัญมณีมานี่ เอชามาดูนี่
อืม
เห็นไหมว่าเขามีการเลือกใส่อัญมณีตามราศีเกิดด้วย อย่างชาเนี่ยก็ต้องใส่นี่เลยอเมทิสเหมาะสำหรับคนที่เกิดราศีกุม อันนี้เนี่ยจะช่วยเสริมเรื่องของสติปัญญา
อืม
ความฉลาดปราดเปรื่องแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์พี่ว่าเนี้ยเหมาะกับชามากๆเลย
นี่นี่ของพี่เลโอนะเกิดราศีมังกรพี่เลโอต้องใส่โกเมนสีแดงอันนี้เพราะว่าจะช่วยพี่เลโอแข็งแกร่งเออแล้วก็สุขุมด้วย
ทีนี้รู้หรือยังล่ะว่าทำไมอัญมณีเนี่ยถึงมีค่า
ซาบซึ้งเลยแหละ ที่นี่นะคะเขามีของราคาไม่แพงเต็มไปหมดเลยแล้วก็วัยรุ่นแบบเราสามารถซื้อได้ด้วย
ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่าจันทบุรีเมืองแห่งอัญมณีสักอย่างเนี่ยจะเป็นของวัยรุ่นหรือว่าของขวัญเลอค่าเนี่ยเขาก็มีหมดเลย
อืม
พูดถึงจันทบุรีนะครับก็ต้องมากินผลไม้ตามฤดูกาลแต่ว่าถ้าจะให้สุดยอดเนี่ยก็ต้องไปกินถึงสวนเลย
แต่ที่นี่นะเขามาได้ทุกฤดูเลยนะคะมาได้ทุกเวลาด้วยมาเมื่อไหร่ก็ได้
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
เป็นไปได้สิเพราะว่าที่จันทบุรีนะเขามีผลไม้รอให้เราเลือกชิมได้ทุกฤดูกาลเลยมาเมื่อไหร่ก็เจอนั่นก็คือผลไม้แปรรูปดีๆของที่นี่นั่นไงที่ให้เราเลือกอร่อยฟินได้ทุกฤดูกาล และตอนนี้นะคะชาก็กำลังจะสาธิตวิธีทำน้ำสำรองนะคะก็เอาพวกเปลือกหรือว่าไส้กากอะไรพวกนี้ออกให้หมดก่อนนี่ก็จะเป็นแบบนี้ตวงใส่กระป๋องไปเลยก็จะเป็นกระป๋องสำเร็จรูปนะคะเขียนว่าน้ำสำรองต้นตำรับนี่เลยบรรจุเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปฝากพี่เลโอ
ฝากพ่อฝากแม่
อลังการมากอ่าพักแป๊บหนึ่งกินน้ำกินน้ำน้ำทลายพุงสำหรับพี่
อะไรนะน้ำทลายพุงเหรอ
ใช่
คือน้ำอะไรอ่ะ
มันคือน้ำสำรองที่ชาทำเองกับมือเลยนะ
แล้วมันจะทลายพุงพี่ได้ไงอ่ะ
มันทลายได้เพราะว่ามันเนี่ยสามารถต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยในเรื่องขับถ่ายด้วยแล้วก็ป้องกันโรคเยอะแยะเลยพี่
จริงเหรอโหเจ๋งอ่ะอืม
เออยังไงยังไง
อร่อยด้วยเนี่ยสำหรับใครนะครับที่มาเที่ยวภาคตะวันออกนะครับอย่าเรียกว่าต้องแวะจันทบุรีเลยนะครับเรียกว่าต้องมาจันทบุรีดีกว่าครับ
อืม ใช่แล้วค่ะเพราะว่างานผลไม้ก็มีงานเครื่องประดับก็ต้องมานะคะจะพลาดได้ยังไง
กับที่นี่เลยนะครับสวนสวรรค์ร้อยพันผลไม้
จันทบุรีเมืองต้องห้ามพลาด
พลาด
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย